การเปลี่ยนแปลงของดวงดาวในช่วงตั้งแต่ 17 กรกฎาคมเป็นต้นไป ดาวอาทิตย์จะมีกำลังแรงเป็นมหาจักร ส่งผล3เรื่องสุดๆของชาวพิจิกที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ผู้ที่รับฟังคลิปนี้ได้คือผู้ที่ลัคนาราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดช่วงระหว่าง 15 พฤศจิกายน ถึง 14 ธันวาคม หากสนใจเรื่องดวงชะตาการพยากรณ์ในบริบทผู้ใหญ่ผู้สูงวัย ฝากกดติดตามช่องเพื่อนคุณ59 สำหรับดวงดาวของชาวพิจิกที่มีความโดดเด่นในช่วง 17 กรกฎาคมเป็นต้นไป กินระยะเวลา 1 เดือน ได้แก่ดาวอาทิตย์ ซึ่งเป็นตัวแทนเรื่องกรรมะก็คือภารกิจหน้าที่ของชาวพิจิก ส่งผลในข้อที่ 1 เมื่อดาวมีกำลังแรงโลดโผนไม่ธรรมดา ชาวพิจิกมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับภารกิจหน้าที่มาก ช่วงนี้หลายสิ่งก็มีมาให้ชาวพิจิกหยิบจับทำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว ภารกิจการงาน หรือช่วงนี้มีเหตุให้ลุกขึ้นมาหยิบจับทำหลายอย่าง โดยดาวอาทิตย์ไปเป็นมหาจักรอยู่ในภพเรือนสุภะ หลายสิ่งช่วงนี้จึงเป็นลักษณะความคืบหน้า เกี่ยวข้องกับความเจริญ บางครั้งเป็นเรื่องของลูกหลานรอบตัว หรือแม้จะหยิบจับทำอะไรช่วงนี้ ถือว่าเป็นช่วงที่มีเป้าหมายในชีวิตดีขึ้น บางท่านมีความเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องราวการพัฒนารอบตัว มีเรื่องการปรับเปลี่ยนรอบตัวที่เป็นไปในเชิงบวก ไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อม คิดอ่านแก้ไขปัญหาต่างๆได้ หรือช่วงนี้อยู่ๆก็อยากลุกขึ้นมาหยิบจับทำกิจกรรม ที่เป็นความก้าวหน้าส่งเสริมความรู้พัฒนาตนเอง เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ชาวพิจิกก่อเกิดเป้าหมายในชีวิต สำหรับกำลังของดวงดาวที่เป็นมหาจักรบ่งบอกถึงการลงมือทำในระยะนี้หากหยิบจับทำสิ่งใด มักต้องทำให้สุด หรือทุ่มเทแรงกายแรงใจ เรียกว่าเป็นช่วงที่ชาวพิจิกอาจมีภารกิจเหนื่อยๆแต่มีเป้าหมายและความหวังรออยู่ เป็นช่วงที่หากมีปัญหาหรือการติดขัดในชีวิต มักต้องลงไปหยิบจับแก้ไขด้วยตัวเอง โดยช่วงนี้ถือเป็นช่วงที่ความเหน็ดเหนื่อยความทุ่มเท อาจส่งผลในเรื่องความสำเร็จความก้าวหน้าในเชิงก้าวกระโดดได้ ก่อเกิดความรุดหน้าอย่างรวดเร็วกับกิจกรรมที่ลงมือทำ ไม่ว่าจะเป็นงานอดิเรก ความสนใจ สิ่งที่กำลังเรียนรู้ เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่พ่อแม่พี่น้องชาวพิจิกก่อเกิดความเจริญบางอย่างในชีวิต สำหรับในข้อที่ 2 เป็นช่วงเวลาที่ดาวหลายดวงเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับภพเรือนมรณะ ดังนั้นเป็นเหตุให้ช่วงนี้บางท่านจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราว เชิงมรดกสินทรัพย์พินัยกรรม มีเหตุต้องไปเคลียร์เรื่องเก่าๆ หรือช่วงนี้สิ่งรอบตัวมีลักษณะผันผวนเปลี่ยนแปลง บางอย่างไปต่อไม่ได้ต้องจบลง การงานการค้ามีเหตุมาให้ตัดสินใจทางเลือก เนื่องจากบางอย่างต้องเลือกว่าจะไปทางซ้ายหรือทางขวา มีเหตุให้ต้องตัดสินใจ เป็นเรื่องของการจบวาระจบสัญญาบางอย่างที่มีในชีวิต บางท่านเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตประจำวัน การจบวาระของบางอย่าง หรือช่วงนี้ชาวพิจิกมีเหตุไปเกี่ยวข้องกับเอกสารบางอย่างที่เป็นเชิงต่ออายุต่อสัญญาได้ อย่างไรก็ตามดาวหลายดวงในช่วงนี้ อยู่ในภพเรือนมรณะ ถือว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงสุดๆรอบตัวด้วยเช่นกัน เช่นลูกหลานก็เปลี่ยนแปลง สภาวะการงานการค้ารอบตัวไม่เหมือนเดิม หลายสิ่งมีเหตุให้ชาวพิจิกต้องปรับเปลี่ยน แม้แต่เรื่องความคิด ความอ่านดั้งเดิมช่วงนี้ ก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนให้ทันยุคทันสมัย เป็นความหมายเรื่องราวเชิงสุขภาพ ดังนั้นถือว่าเรื่องราวการดูแลรักษา นัดหมายทางสุขภาพ หรือเป็นช่วงเวลา1เดือน ที่ชีวิตมักต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องหยูกยาการรักษาโรค หรือเรื่องการบำรุงร่างกายก็ได้ ชาวพิจิกมีเกณฑ์ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทอง ไม่ว่าจะได้ส่วนแบ่ง หรือช่วงนี้เอาของเก่าๆกลับมาขาย ไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์กำลังจะแลกเปลี่ยนซื้อขายบ้านรถที่ดิน หรือเรื่องราว การได้เงินจากของเก่า ความสามารถเดิม สต็อกเก่าเดิมของเราในอดีต เรียกว่าเป็นช่วงที่เรื่องเก่าๆในอดีต ย้อนกลับมาให้ประโยชน์กับชาวพิจิก และดาวหลายดวงอยู่ในภพมรณะ เรื่องที่สุดๆอีกเหมือนกันก็คือการซ่อมแซมข้าวของ ช่วงนี้หลายอย่างอาจรู้สึกว่ามาเสียพร้อมๆกัน หรือมีเหตุต้องใช้เงินไปกับการเปลี่ยนแปลงบ่อย ไม่ว่าข้าวของหมดอายุ การเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย ซื้อข้าวของใหม่มาทดแทนของเดิม หรือการเปลี่ยนแปลงของบุตรหลานช่วงนี้ มีเหตุจำเป็นต้องใช้เงินใช้ทอง สำหรับในข้อที่3 เป็นช่วงเวลาที่เรื่องราวเชิงสังคม เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับชาวพิจิกในระดับสุดๆได้ ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับพี่น้องมากขึ้น มีเหตุเดินทางไกล ทำให้ชาวพิจิกมีการเปิดกว้างเชิงสังคม เช่นเป็นช่วงที่มีเหตุให้ไปเกี่ยวข้องกับสังคมสมาคม การรวมตัว การถูกรับเชิญ ไปยังงานที่มีคนรวมตัวเยอะๆ ช่วงที่อาจได้ใกล้ชิด รู้จักสนิทสนมกับคนมียศศักดิ์ตำแหน่งคนน่าเชื่อถือ อันเกี่ยวเนื่องเชิงสังคม เนื่องจากเป็นความโดดเด่นที่ดาวอาทิตย์ก็อยู่ตรงข้ามกับภพเรือนเรื่องสังคมพี่น้องคนรอบตัวของชาวพิจิก โดดเด่นเรื่องเดินทาง ช่วงนี้บางท่านเดินทางไกล เดินทางระยะสั้น หรือมีเหตุให้เดินทางเปลี่ยนวิวทิวทัศน์ทางเพื่อการท่องเที่ยว หรือการเดินทางไปทำธุระต่างๆ ก่อเกิดวิวทิวทัศน์ใหม่ๆ แปลกหูแปลกตา เรียกว่าเป็นช่วงที่ชาวพิจิก อาจมีความโลดโผนไม่ธรรมดาเกี่ยวข้องกับเรื่องราว มุมมองความคิด สังคม รวมทั้งเรื่องของการเดินทางด้วย มีเหตุต้องเกี่ยวข้องเชิงสังคมมาก นอกจากการเข้าร่วมงานสังคมแล้ว บางท่านช่วงนี้มีเหตุให้ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม ประสานงานเกี่ยวข้องหมู่คณะ บางท่านมีกิจกรรมในครัวเรือนที่ต้องสัมพันธ์กับครอบครัวอยู่บ่อยๆ เรียกว่าเป็นช่วงที่ชาวพิจิกเจอพี่น้องครอบครัวเพื่อนฝูง มากเป็นพิเศษสำหรับดาวอาทิตย์โคจรในระยะเวลา1เดือน เริ่มตั้งแต่ 17 กรกฎาคม ยาวนานถึง 17 สิงหาคม เป็นระยะเวลา1เดือนที่ความโลดโผนไม่ธรรมดาเกิดขึ้นกับภารกิจหน้าที่ของชาวพิจิก สำหรับสิ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงนี้ เนื่องจากดาวหลายดวงไปอยู่ในภพเรือนมรณะ อันหมายถึงเรื่องราวเชิงสุขภาพก็ได้ ดังนั้นหากเป็นพ่อแม่พี่น้องที่อายุมากช่วงนี้ดูแลสุขภาพร่างกายเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเรื่องอาหารการกิน ระวังปวดท้องมวนท้อง มักมีโรคภัยเกี่ยวข้องกับเรื่องท้องไส้ หรือเกิดความปั่นป่วนได้ง่าย การเดินทางการทำงาน ควรระมัดระวังเรื่องอาหาร บางครั้งเดินทางไปยังสถานที่แปลกๆ ไปเจออาหารไม่สะอาด ก็ส่งผลให้เจ็บป่วยจากเรื่องราวสิ่งเหล่านี้ได้ เป็นช่วงที่เรื่องการเงินอยู่ในภพเรือนมรณะ มีเหตุให้ได้เงินได้เช่นกัน อย่างที่กล่าวไปว่ามักเกี่ยวข้องกับเรื่องเก่าๆ เรื่องมรดก เรื่องเงินที่รอคอย เงินเก่าๆที่ไม่ได้หวังแล้ว ก็อาจได้กลับมา อย่างไรก็ตามไปกระตุ้นเรื่องรายจ่าย ก็ทำให้ช่วงนี้รายจ่ายรอบตัวก็เยอะด้วย บางครั้งเป็นเรื่องความรักความเห็นใจ การรักใคร่ลูกหลานบริวาร ภาระสัตว์เลี้ยง เรียกว่าเมื่อดาวหลายดวงไปอยู่ในภพเรือนมรณะ ก็เป็นเหตุผลหนึ่ง ชาวพิจิกอาจมีลักษณะการจับจ่ายใช้สอยเชิงการเงินแบบหลายด้านหลายทางสำหรับระยะนี้การเงินการทองของพ่อแม่พี่น้องชาวพิจิก มักมีลักษณะแปลกๆ เวลาจะได้เงินมักถูกหักถูกแบ่ง หรือต้องมีเรื่องการหักเปอร์เซ็นต์ต่างๆอยู่บ่อย เป็นช่วงที่ความหวังเชิงการเงินรายรับผลประโยชน์ มักลดทอนไปจากสิ่งที่เราตั้งใจ เป็นเหตุมาจากที่ดาวพฤหัส ดาวการเงินของชาวพิจิก โคจรเป็นพินทุบาทในช่วงนี้สำหรับเรื่องเงินก้อนเงินที่รอคอย พ่อแม่พี่น้องชาวพิจิกก็มีความหวังในช่วงเดือนตุลาคมเป็นต้นไป เนื่องจากณช่วงนั้นดาวการเงินจะเปลี่ยนแปลงกำลังทางดวงดาว เป็นมหาอุด ส่งผลกับเงินก้อนเงินใหญ่เงินเยอะที่รอคอย เงินทองหมุนเวียนดีขึ้น มีการพลิกฟื้นเกี่ยวข้องกับเรื่องรายรับเรื่องเงินเงินทองทอง ดังนั้นช่วงระหว่างนี้ถือว่าเป็นช่วงประคับประคองเรื่องเงินเงินทองทองไปก่อน ให้เป็นข้อมูลสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวพิจิกในช่วงที่ดาวอาทิตย์โคจรเป็นมหาจักร พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ